สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับนุ้ยณัชชาพาแต่งลุคปาร์ตี้ ใกล้เทศกาลปีใหม่ เรามาวาดแตงโมให้พวงแก้มกันดีกว่าค่ะ อันดับแรกบำรุงผิวหน้าให้ชุ่มชื่นให้เมคอัพติดทนนาน ด้วยการฉีดสเปรย์น้ำแร่ Moisture Mist ลดเลือนริ้วรอยแบบเร่งด่วนกับเม็ด Too Faced ริ้วรอยล่องลึกแค่ไหนก็ตึงได้ ทาปุ๊บตึงปั๊บ ของเขาดีจริงๆเลยจ้า เพิ่มความสว่างใสด้วย Instabonk Whitening Milk ช่วยให้หน้ากระจ่างใสด้วยนะคะ จากนั้นนุ้ยเลือกกันแดดชาเขียวของ iWink ทรี in วัน คือรองพื้นกันแดดและเป็นแป้งในตัวด้วยค่ะ ชอบมากเพราะบางเบาไม่หนักหน้า นุ้ยใช้มาตลอด เพิ่มประกายโดดเด่นด้วย Iconic London หน้าผากโหนกแก้มคางจมูก แล้วเฉดกรอบหน้าสันจมูกด้วยลิปต้นไม้ iWink เบอร์ ห้าสิบห้า ต่อด้วยเขียนคิ้วกับ Sivanna Color เพื่อให้เข้ากับสีผม วันนี้นุ้ยเลือกสีโทนน้ำตาลแดง จะใช้มัสคาร่าแปรงคิ้วให้เรียงเป็นระเบียบขึ้นก็ได้นะคะ แต่งตากับพาเลตเจ้าประจำ Coco Venus นุ้ยชอบเพราะเขามีสีสวย ทาได้ทุกโอกาส แล้วครั้งนี้เราจะใช้โทนแดงนะคะ เพิ่มความคมให้ดวงตาด้วยอายไลเนอร์ Super Black ต่อกันด้วยพวงแก้มโทนชมพูกับ Blush On Brick Tea เสร็จแล้วปัดมัสคาร่าให้ขนตางอนเด้ง จากนั้นเพิ่มสีสันริมฝีปากให้สวยสดใสด้วยลิปต้นไม้เบอร์ สามสิบหก และทาด้านในให้ดูมีอะไรด้วยสีเบอร์ ห้าสิบห้า แล้วก็มาถึงขั้นตอนแต่งรูปแตงโม ก็ใช้ลิปต้นไม้อย่างเช่นเคยค่ะ เพราะว่าหัวพู่กันเขาอะเขียนง่าย เขียนวาดได้ตามใจชอบเลยนะคะ ใช้เป็นสีแดงเบอร์ ห้าสิบสี่ เปลือกแตงโมสีเขียวจากอายแชโดว์ และเมล็ดแตงโมสีดำใช้อายไลเนอร์ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อย ง่ายไหมล่ะคะสาวๆ โอ้บักแตงโม โอ้บักแตงโม รู้สึกอยากมีคนแต่งตามด้วยนะจ๊ะ มาเลยจ้าจัดให้
โอ้น้ำมันบักแตงโม โอ้น้ำมันบักสมโอ โอ้นี่คงเป็นบักพร้าวน้ำหอม โอ้จะมานูนอองตองแท้คือเป็นตะมันยกร่องแท้น้อง ดีเจไอ โอ้คือมันใหญ่เอาหายแท้โอ้เห็นแล้วอยากได้